โอเค
อยู่แล้ว สวัสดีครับเพื่อน
ครับ
สวัสดีครับน้องศูนย์ครับ ช่วงแนะนำแนะนำ ขมวดมาจากหลายๆคลิป
ครับ
เรื่องของสิ่งที่โรงงานมีดผู้ผลิตไม่เคยบอก
ครับ
เรื่องคุณสมบัติมีด เรื่องนู่นนี่นั่นสุดท้ายอยากจะมาย้ำเตือนอีกทีว่าสำหรับ newcomer
Newcomer
คนที่เพิ่งเริ่มเล่นมีด
ครับ
แล้วจะเลือกซื้อมีดจากอะไรวะ
เออ
เออ จะเลือกซื้อมีดจากอะไรวะ
เลี้ยงเลย อืม
พี่ผมจะวางอะไรอะไรสำคัญกว่าละพี่
เป็นตัวหลักอ่ะ
อะไรสำคัญกว่าละพี่ระบบเนื้อเหล็ก
ครับ
ระบบล็อก
ครับ
ด้ามแบรนด์
อืม
บอกเลย สำคัญสุด
คือ
งบ
เอาปัจจัยสี่เป็นตัวหลักก่อน
เอาปัจจัยสี่กลับมาเป็นตัวหลักก่อน
กินข้าวอิ่มยัง
กินข้าวอิ่มยัง
ดูแลครอบครัวดียัง
เออซื้อนมให้ลูกยัง
เงินเก็บมียัง
เออเงินเก็บมียังเติมน้ำมันแล้วใช่ไหม
อืม
เออจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วนะ อ่ามีเงินเหลือเท่าไหร่อ่ะ
อืม
อ่ะว่ามาทีเนี้ยอืม
ตามนั้นแหละ อืม
ทีเนี้ยเอาเอางบมาเป็นบัตรปัจจัยไม่รู้นะใครใครใคร
<laughs> ปัจจัยหลักเอาจริง
ใครใครจะว่าผมกวนตีนก็ผมกวนตีนผมบอกจริงเอางบมาก่อน
ๆอืม
เพราะต่อให้สมมติว่า อ้าวคุณบอกว่าผมอยากได้งานเหล็กดีๆ
อ๋อมีเยอะแยะเลย
อ้าวผมเคาะหนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม ไป
อืม
แล้วผมเคาะ Benchmade ไปผมเคาะ ซี ที ไปงานพวกนี้เหล็กดีทั้งนั้น
ครับ
โอ้ยพี่มันเกินงบนั่นไงคุณก็วนกลับมาที่งบ
อ่านไง ถูก
อืม อยากได้ระบบดีๆ Benchmade Griptilian เลย สี่พัน กว่า ห้าพัน กว่า
<laughs> ครับ
พี่มันเกินเอ้าก็ระบบมันดีอะ
เอา พี่ผมอยากได้ limited Spyderco ปีนี้เลย
นั่นไงซัดไปเท่าไหร่ล่ะ
หมื่นหนึ่ง
ไงไง
อืมไม่พอ
อืม
งบก่อน
เหมือนที่เคยคุยกันในคลิปที่แล้วแล้ว ไม่มีใครได้อย่างที่เราอยากได้ไปสักทุกเรื่อง
อืม
จัดลำดับความสำคัญแต่อยากให้จัดที่งบก่อนณวันนี้เราอยากจะลงมาเล่นมีด
อืม ครับ
เรามีงบแค่นี้เริ่มต้นจากการมีงบแค่นี้
อืม
โดยที่งบย้ำนะไม่ไปเดือดร้อนกับชีวิตประจำวันคุณนะ
ถูก
หน้าที่หลักคุณคุณต้องทำให้เรียบร้อยนะนี่มันเงินเหลือเงินซื้อของเล่นของคุณจริงๆอ่ะ
อืม อืม
เออไม่ใช่ว่า เดินมาพอพี่ครับ
ผอมมาเลย
ซื้อ Benchmade มันเป็นงี้วะน้องโอ้ข้าวมาเดือนกว่า เก็บตังค์ซื้อ
<laughs> พอ
Benchmade
ผอมมาเลย
ผมไม่ต้องกินให้อิ่มก่อนกินให้อิ่มก่อน Benchmade ไปกินไม่ได้ มึงเชื่อกูเออ
เออกินได้อิ่มไปเตะไปเตะบอลกับเพื่อนก่อนไป
เออแล้วทีนี้เอางบ พอได้งบมาปั๊บทีเนี้ยค่อยมาเลือกมีดที่มันมีองค์ประกอบต่างๆที่คุณอยากได้
อืม
ว่ามันค้ำอยู่ในงบคุณหรือเปล่า
เออ
เออบอกมีงบ สามพัน อ่ะทีนี้พี่งบ สามพัน แต่เหล็กดีหน่อยอ่ะอาจจะเริ่ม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 มีแล้ว
อ่า เลือกได้ละเลือกได้ละมีช้อยมีช้อย
เริ่มเริ่มเลือกได้แล้วเออเริ่มเริ่มมีช้อยเลือกแล้ว
เออ
เออพี่งบ สามพัน แต่อืมอยากได้ จี สิบ แบบหนึบๆอ่ะอ่ะเริ่มมีให้เลือกแล้วเออเอออะไรเงี้ยแต่เอางบมาเป็นตัวหลักก่อน
อ่า เออ
สุดท้ายไปทางเอางบเป็นตัวหลักก่อน Exceptional นะยกเว้นเพื่อนที่แบบเหลือจริงๆเบาๆมาเลย
ครับ เบาๆมา
ที่บ้านมีปั๊ม
เออปั๊มหลอดอะนะ
เออ ปั๊มหลอดหมุนอยู่เงี้ยแขนโตอยู่ข้างอย่างเงี้ย
<laughs>
อะไรเงี้ยอ้าวนั่นก็ไป exceptional ไปก็ช่างมันอะไรเงี้ยแต่ว่า
ก่อนแล้วแต่พี่
สุดท้ายปลายทางอยากให้สตาร์ทกันที่งบก่อน
อืม
แล้วขอให้มันเป็นงบที่ เหลือแล้วจริงๆนะ
อืม
เออชีวิตประจำวันคุณสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบต้องดูแลคุณทำครบหมดแล้ว
อืม
และมันเป็นเงินที่เหลือๆแล้วคุณตีหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผมเข้าตัวเสมอเลย <laughs> เมียดูไว้ในคลิปเนี่ย
เฮ้ยเมียไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ว่าทำด้วยซ้ำ
เออแล้วคุณเหลือแล้วจริงๆอ่ะคุณเหลือคุณแบบซื้อมีดสักเล่มคุณไม่กระทบกับชีวิตประจำวันคุณแล้วอ่ะ
<laughs> ครับผม อ่า
แล้วคุณค่อยมาหาของเล่นพวกนี้กัน นะแล้วถ้าถ้าคุณคุยกันมาอย่างเงี้ย
ครับ
คุณเริ่มต้นจุดเดียวกันอย่างที่ผมบอกเนี่ย เราจะสื่อสารกันง่ายแล้ว
มันจะไปง่าย มันจะไปง่ายแหละ
เราจะสื่อสารกันง่ายแล้วเพราะว่าเคยมีเพื่อนมา
เออ เจอเยอะ
เคยมีเพื่อนมาเทียบมาถามผมว่าพี่ครับ Ganzo กับ Cold Steel ตัวไหนดีกว่ากันครับเย็ดเค
โอ้ เอาอะไรล่ะลูก
ถ้าดู Ganzo ได้
ครับ
ดู Cold Steel ได้ คุณว่างบเขาอยู่ที่ไหนเออ
เออ
งบมันอยู่ที่ Ganzo งบมันไม่ได้อยู่ที่
<laughs>
Cold Steel
ถูก
เพราะถ้าคนมีงบพอที่
คุณ
Cold Steel เขาจะไม่ดู Ganzo เลย
ถูกเขาจะไป Cold Steel กับ Spyderco ทันที
เออเขาจะขึ้นไปอีก step เออ
<laughs> งบคุณกันโซ่ดีกว่า เพิ่มไม่ต้องถามตัวท็อปหรอก
โอ้ยก็เลยแบบอ่ะขีดที่งบก่อนเริ่มต้นกันที่งบนะครับย้ำเตือนกันไว้ฝากฝากกันไว้นะครับเราไม่อยากให้การซื้อมีดการมีมีดพกติดตัวทำให้ชีวิตประจำวันทำให้สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบต้องดูแลมันกระทบไปให้มันเป็นของเล่นให้เป็นของพกประจำตัวที่
เออ
ไม่เดือดร้อนใครและไม่เดือดร้อนตัวเอง
อ่า
โอเคสวัสดีครับ